Breaking แฟนหงส์กระดิกนิ้วรอเลย บิลยืนยัน ลิเวอร์พูลจ่อปิดดีลเวียตซ์วางคิวตรวจร่างกายสัปดาห์หน้า ฟาบริซิโอโรมาโนขยับนิ้วใกล้กด Here we go ดีลฟลอเรียนเวียตซ์เพลย์เมเกอร์วัย ยี่สิบสอง ปีจากเลเวอร์คูเซนใกล้สมบูรณ์เต็มที หลายแหล่งตรงกัน ล่าสุดบิลสื่อดังเมืองเบียร์ยืนยันลิเวอร์พูลเตรียมตรวจร่างกายเวียตซ์ในสัปดาห์หน้า พิน สรุปรายละเอียดดีลอัปเดตโดยเดวิดออนสตีน and บิลมูลค่ารวม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโร ราว ห้าพันสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ค่าตัว หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ล้านยูโร บวก add-on สิบห้าจุดสาม ล้านยูโร เงื่อนไขส่วนตัวตกลงเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่รอห้างยาไฟเขียวก่อนชูเสื้อ คอมเมนต์ แม้ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ตามที่เลเวอร์คูเซนเซนเกินไว้ แต่ดีลนี้ถือว่าใกล้ โดนใจพอให้ปล่อยปลัด หากทุกอย่างเรียบร้อยจริง เวียตซ์จะกลายเป็น big deal สำคัญของยุคอาร์เน่สล็อตแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุด